เราไม่สามารถช่วยคนได้ เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว มันเยอะมาก ตอนเนี้ยคนเยอะมากที่ต้องการออกจากบ้าน เดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะแฟนเพจบ้านอัลเกาษัรนะครับ พี่น้องครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งผมต้องเร่งมาทำข่าวด่วนหลังจากที่ได้เฝ้าติดตามเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับในประมาณ10กว่าจังหวัดนะครับที่เกิดมหาวิบัติอุทกภัยต้องใช้คำนี้เลยนะครับมหาวิบัติเพราะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับไม่เคยหนักหน่วงเหมือนครั้งนี้ถึงแม้ว่าในพื้นที่ภาคใต้นะครับจะมี น้ำท่วมกันทุกปีทุกปีแต่ปีนี้ถือว่าสาหัสสากรรจ์แล้วก็แผ่ขยายวงกว้างมากนะครับเรียกว่าภาคใต้ทั้งหมดยกเว้นอันดามันเนี่ยอันดามันก็ยังโดนที่จังหวัดตรังนะฮะหาดใหญ่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยที่ไหนก็ตามทีนะครับถึงแม้ว่าจะเกิดก็ไม่หนักหน่วงเท่าครั้งนี้พี่น้องครับนี่คือปัญหาที่นี่คือสิ่งที่มันเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องมาพูดคุยแล้วก็มาเชิญชวนเพื่อช่วยเหลือนะครับโอเคครับสาเหตุมากมายในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกอยู่แล้วว่าพิบัติภัยที่เกิดขึ้นนะทั้งบนแผ่นดินบนพื้นน้ำเนี่ยก็เกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์ทั้งสิ้นเพื่อที่อัลลอฮฺจะได้ให้เขาได้สัมผัสได้ลิ้มรสนะครับและเขาก็จะต้องขออภัยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนครับเหตุการณ์ที่เกิดไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ทำลายป่าไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนนหนทางปิดทางเดินน้ำหรืออะไรก็ตามทีนั่นคือปัญหาที่เราทำขึ้นนะแต่สิ่งที่เราจะต้องร่วมกันณเวลานี้ก็คือนะฮะการช่วยเหลือซึ่งณเวลาที่เกิดขึ้นตอนนี้การช่วยเหลือเนี่ยยากลำบากมากนะครับเพราะว่าพี่น้องจะเห็นในภาพที่ไม่เคยเห็นผู้คนตะโกนโหยหวนขอความช่วยเหลือกันตามบ้านเคยจากชั้นล่างขึ้นมาชั้น2จากชั้น2ขึ้นหลังคาน้ำมันก็ตามขึ้นมาจนไม่มีที่จะอยู่การช่วยเหลือเนี่ยนะครับเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยได้อย่างยากลำบากเพราะผู้ที่ไปช่วยเหลือน้ำมันเชี่ยวมากพี่น้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ตอนนี้ก็คือตั้งโรงครัวแล้วก็ส่งอาหารบางคนไม่ได้ทานอาหารมาแล้ว2วัน3วันนะครับวันนั้นผมมาเชิญชวนพี่น้องในนามของฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์ของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยร่วมกับเครือข่ายนะครับภาคีเครือข่ายช่วยเหลือผู้ประสบพิบัติภัยและผู้ยากไร้เรากำลังรวบรวมนะครับ เงินบริจาคจากสมาชิกนะในพื้นที่ต่างๆแล้วก็จะไปให้ในพื้นที่ซึ่งมีคณะทำงานอยู่เนี่ยจัดทำเป็นครัวเคลื่อนที่นะครับไปช่วยเหลือและหลังจากนั้นก็จะคงจะมีการเยียวยาหลังจากที่พิบัติภัยนั้นค่อยลดระดับลงก็จะมีการไปเยียวยานะครับนี่คือสิ่งที่มาเชิญชวนพี่น้องครับคงจะไม่ต้องคุยอะไรกันมากไม่ต้องนำเสนออะไรกันมากเพราะจากที่พี่น้องเห็นจากภาพข่าวหรือจาก เพจต่างๆแล้วเนี่ยพี่น้องก็จะสัมผัสได้กับความยากลำบากนะฮะโดยไม่จำกัดเลยว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเด็กคนแก่หรือแม้แต่นะศาสนาใดก็ตามทีเพราะเมื่อประสบพิบัติภัยทุกคนควรได้รับการช่วยเหลือทั้งภาครัฐเองนะครับก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งในพื้นที่เองนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจ.อบต.ก็ต้องช่วยตัวเองกันอยู่เพราะฉะนั้นเราอยู่ในพื้นที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้นะครับว่าวะลานับรุวันนะกุมบิชัยอิมินันคอฟิวัลยุอวะนักซิมินันอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซามารอตวะบะชีริสซอบิรินอันนี้อยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลบากอเราะห์อัลลอฮฺบอกว่าอย่างนี้ครับและแน่นอนเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งจากความกลัวความหิวและความสูญเสียจากทรัพย์สินชีวิตและพืชผลจงนะและจงแจ้งข่าวดีแก่ผู้ที่อดทนวันนี้ทุกคนอดทนแต่การทดสอบนี้เรามองว่าเป็นการทดสอบพี่น้องของเราในพื้นที่แต่เราต้องมองมุมกลับ นะครับว่าเราเองที่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางหรืออยู่ในที่ที่ไม่ประสบอุทกภัยเราก็กำลังโดนทดสอบว่าเมื่อพี่น้องของเราประสบพิบัติภัยแล้วเรานั้นจะอยู่อย่างไรเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาไหมนะครับในฐานะเราเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องร่วมชาติถึงแม้ว่าต่างศาสนิกเป็นพี่น้องร่วมศาสนาเดียวกันนะครับถามว่าการทดสอบที่เราทดสอบเราว่าเราจะอยู่อย่างไรในขณะที่พี่น้องของเรากำลังเดือดร้อนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์คณะกรรมการกลางนะครับและภาคีเครือข่ายก็ขอเชิญพี่น้องครับสามารถบริจาคมาได้ตามเลขบัญชีนี้วันนี้ก็มีนะครับในพื้นที่จังหวัดต่างๆที่ผมแจ้งไปก็มีคนส่งกันมามากนะครับเราจะรวมให้ได้มากที่สุดส่วนหนึ่งนะครับจะส่งให้พื้นที่ตั้งเป็นครัวฉุกเฉินขึ้นมาและส่วนที่เหลือนั้นก็จะเตรียมไปเยียวยาหลังจากที่ระดับน้ำได้ลดลงแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องก็ต้องขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พวกเรานะครับได้รอดพ้นจากการทดสอบในครั้งนี้แต่ในขณะเดียวกันพี่น้องของเราถูกทดสอบเราก็ต้องระดมสรรพละกำลังทั้งหลายนะครับพี่น้องบริจาคมาได้ตามเลขบัญชีนี้แล้วผมก็จะมาพบกับพี่น้องเป็นระยะระยะเพื่อรายงานข่าวนะครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้จากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์